<coughs> จ้า มื้อนี้ก็มาเฮ็ดไข่ดาวนะคะ ไข่ดาวง่ายๆค่ะ ก่อนไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ มื้อนี้แฟนเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานก่อนแต่เช้า ก็เลยซื้อกับข้าวให้ก่อน แต่ว่าเราก็มาเฮ็ดอาหารเตรียมไปกินยามเที่ยงนะคะ กับเรากินยามเช้านี่ล่ะ แฟนเพิ่นก็เอากับข้าวไปก่อนแล้วนะคะ บ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันค่ะ เดี๋ยวทางใต้มันสิสุก มันก็สิโอเคเอง ไข่ดาว มื้อนี้กินแบบง่ายๆนะคะ อย่าไปเฮ็ดยากมันยามเช้าเนาะ บ่มีเวลา พอเวลามันสุก ตูดมันก็จะอันนี้เองนะคะ นะคะ งามค่ะ งาม โอเค ลูกต่อไปนะคะ ลูกต่อไป ปล่อยค่ะ ปล่อยให้มันแบบว่า ปล่อยให้มันสุกเองนะคะ บ่ต้องไปเฮ็ดหยัง ไข่ดาวมันสิงาม ทางใต้มันสิสุก เราบ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันเลย ให้มันสุกก่อน เราก็จั่งตักออก พอดี มันก็สิงาม ไข่ดาว รอเบิ่งแต่ตูดมัน <coughs> สิเหลืองบ่จั่งซี้นะ นี่นะ มันก็เริ่มได้ละ ไข่ส่ำนี้กินพอดีแซ่บค่ะ เราก็ให้มันสะเด็ดน้ำมันออก น้ำมันไหลออกนะคะ อีกหนึ่งฟอง ง่ายๆนะคะ <coughs> เฮ็ดง่ายๆ ไปกินยามเช้ายามเที่ยง บ่ค่อยมีเวลาไปหากับข้าวค่ะ ย่างไปหากับข้าวก็เบิดเวลา เอาแบบนี้ง่ายดีนะคะ ง่ายดี เฮาก็ถึงเวลาเฮาก็ไปกินเลยซี้นะคะ มันตูดมันสุก รอให้เพิ่นเหลืองก่อน เฮาจั่ง ก็สิพอดี โอเคแล้วค่ะ พอกินแล้ว <laughs> อันนี้ไข่แดงมันแตกนิดหน่อย แต่ก็โอเคอยู่ค่ะ โอเค <coughs> ต่อไปเราก็จะเติมน้ำมันลงไปอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราสิทอดปลาบัดนี้ เมนูทอดไปก่อนนะคะ มันรีบ บ่มีฟ้าวนะคะ ไปเลย เป็นกระดอน เกือบออก กระดอนนะคะ สองตัว รอให้มันสุกเองล่ะค่ะ รอให้มันสุกเอง เราไปเขี่ยเป็น มันก็สิ ปลามันสิแตกนะคะ เนื้อปลามันก็สิยุ่ยนะคะ เฮ็ดง่ายๆ สไตล์เฮานี่ล่ะ <laughs> เฮ็ดยากนะคะ เฮ็ดง่ายๆ ยามเช้า โอ้ย สุกแล้วค่ะ สุกแล้ว บ่ต้องทอดให้มันกรอบแฮงค่ะ ทอดปลาทูนึ่ง คันเราทอดกรอบแฮงมันสิบ่โอเค มันสิแห้ง บ่แซ่บ มันสิบ่ฉ่ำ เนี่ย ได้แล้ว เนี่ยมันแตกๆ ออกก็สิโอเคแล้วนะคะ เนี่ย ฉ่ำๆ โอเค อย่าไปทอดนานนะคะ มันจะแห้ง แห้งแล้วไม่อร่อย โอเค วันนี้เราก็จะได้หน้าตาอาหารของเราประมาณนี้นะคะ ได้ประมาณนี้ก็ไปกินได้แล้วก็ห่อ โอเคค่ะ กับข้าวเช้าของคนไปทำงานนะคะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเต็มๆ เบิ่งบรรยากาศอยู่เฮือนนะคะ บรรยากาศ